เสาอุ้ยกระตุก
มา ทุกคนครับล้อมวงกลมครับล้อมวงกลม
ครับไอชีนี่ตายแล้วครับ
เสพยาเกินขนาดครับขอโทษ
ตื่นมาก่อน
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับ
สวัสดีครับวันนี้เรากลับมากันกับ อ่าอะไรนะไม่ได้อัดกันนานเลยคืนอีกแล้ว กับซ่อนแอบ Human Fall Flat นะครับอ่าวันนี้มาทั้งหมดหกคน
ใช่แล้ว
ใช่คนอื่นไม่ว่างนะครับไม่ต้องถามหานะฮะมาวันนี้เรามาอยู่กันกับหกคนนะครับมีใครบ้างมีผมนะครับเบนแล้วก็ ไอชุดตำรวจใส่ไอโม่นี่คือม่อนนะครับแล้วก็แพนกินสีฟ้าๆนี่คือแป้ง
สวัสดีครับ
นกนกนก
อ้าว
แม
อ่ะโน
่
แล้วก็
เพนกวิน
มึงยืนก่อนดิไอพวกดอนเนี่ย
อ่าโอเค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 
เออ ยูนิคอร์น
อ่ายูนิคอร์นอันนี้ก็คือเทมนะครับใช่ใช่ยูนิคอร์นยูนิคอร์นใกล้เชี่ยแล้ว อีกอันหนึ่งไอ้ป้ามึงตื่นมาก่อนดิไอ้
ลุกไม่ขึ้น ลุกไม่ขึ้น
เสพเยอะอะลุกไม่ขึ้น
เสพยาเกินขนาดยกไม่ขึ้น
สปอนบ็อกเชี่ยอะไรเนี่ย
อืม นี่มันเที่ยววิว
ป้าเป็นสปอนบ็อกดูดยานะฮะ
ยูนิคอร์น
ยูนิคอร์น มึงบอกว่ากูเป็นลิงไอ้เหี้ย หน้ากูลิงเนี่ยสุดท้ายเด็กใหม่ครับเด็กใหม่
หากูให้เจอ
ผมสวัสดีครับ ผมม่อนเด็กใหม่ครับ
เออใช่มอนเด็กใหม่ทุยเชี่ย
โอ้มาดิเอามาดิเอามาดิ
เด็กใหม่นิวนะครับอ่า
ครับ
เพิ่งเข้ามาเล่นครั้งแรกนะฮะโดนแน่มึงโดนรับน้องแน่รอบนี้ก็กติกาเหมือนเดิมนะครับเหมือนใครที่เคยดูมามานะครับก็จะพอรู้นะเดี๋ยวเราจะพูดกติกาไว้ก่อนแล้วกันกติกาคือจะมีอยู่หนึ่งคนนะครับที่จะต้องมาเป็นคนหาอยู่ในห้องนี้แล้วก็นอกนั้นอีกห้าคนก็ไปแอบนะครับใครที่โดนหาเจอคนแรกคนนั้นก็จะเป็นในตาถัดไปเนาะเมื่อเราหาครบทุกคนนะฮะ
ครับ ใช่
ใคร
ใครนั่งคนสุดท้ายเป็น
อ้าวไอ้เหี้ย
ไอ้เบน
เป็นไปเลยเป็นไปเลยไปแล้ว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 ไม่คุยด้วยไม่คุยด้วยไม่คุยด้วยไปแล้วไปแล้ว
ไอเด็ก
ปล่อย
แย่งบทกูพูดเฉย
สัตว์
เขานัดกับกูแล้วทำไมมึงเงียบอ่ะ
เตรียมกูไว้หลังไว้กูต้องพูดไอ้เจี๊ยตัดบทกูไปพูดเฉยแล้วกูก็กดปุ่มไม่ทันไปกดปุ่มอะไรไม่รู้
ไปเลยไปเลยลิงลิงเป็นไปเลยลิงเป็นไปเลย
อ่ากูเป็นก่อน
เออโอเคโอเค
มาเข้าไปแอบ นี่เดี๋ยวคนที่เป็นนะครับก็จะต้องมากดปุ่มตรงนี้เดี๋ยวมันจะเริ่มให้เองนี่นี่นี่
อ่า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 
เปิดปิดประตูโอเค
อ่าละเวลานับนะเวลานับนะไปดิก็เปิดประตู
เฮ้ย
เอา
ออกไปสิ
อ๋อ
โอ้ไปแล้วไป
อ๋อ
อัตโนมัติ
แล้วไปแล้ว
อ๋อนึกว่าจะเปิดให้
เออเปิดเปิดเปิด
อ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคนหานะครับเราสามารถดูกล้องวงจรปิดได้
ปล่อยสัตว์
เร็วเร็ว
อ่าละตอนนี้เราดู
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยพูด
โดนแน่
เฮ้ยกล้อง
แรง
จริงเหรอกล้องวงจรปิดเหรอ
วงจรอยู่ไหน
ใช่มีกล้องวงจรปิด
นี่ไง
โอ้โ
เว้ย
เฮ้ยนี่ไงเนี่ยกล้อง
ห
เราต้องได้แบบโรเตท
หวัดดีหวัดดีหวัดดี
มันคือ
เบนเห็นเปล่า
คุณจะต้อง
คือชาวบน
เห็นเปล่า
มีเวลาอีกสามสิบวินะทุกคนคุณมาทำอะไรเต้นหาพ่อมึง
เออเออ
มึงไปมึงไปก่อน
เออแต่ดีวะเฮ้ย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 
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไม่ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว
ไอ้เหี้ยทางออก
ไปห้องไหนกัน
ยี่สิบวิ ยี่สิบวิ ยี่สิบวิ
อุ้ย หุย หุย
สิงโตมาแล้วสิงโต
ทุกคน
เฮ้ยหายไปไหนกันหมดวะเฮ้ยเห็นสิงโตแป๊บๆ
ได้เลย เฮ้ยไม่เห็น
เอ้ ย
เอาละเวลาจะหมดแล้วนะครับคุณไม่มีเวลาจัดจานแล้วเฮ้ยสิงโตสิงโตเอาละเวลาหมดแล้ว
มันมาแล้ว
กูมาละ พ่อ
ไอ้เหี้ย
มันมาแล้
ประตู
ว
ประตูทางออกโคตรเชี่ยเลยกูเปิดไปกูตกเลย
ที่นี่คือที่ของฉัน
กูเจอม่อนละม่อนมามึงมาโป้งม่อนคนแรก
ใจเปล่า แน่ใจเปล่าแน่ใจเป็นกูเปล่ามึงตาฝาดเปล่า
มึงก็แหละไม่ใช่มึงใครละ
เออถ้าถ้า ถ้าเรียกผิดนี่ตาแตกนะต้องไปเป็นใหม่นะ
โอ้ มันไม่เหมือนใครหรอกใส่ไอ้โม่คนเดียว
พี่ม่อนไปหาคนอื่นก่อนพี่ม่อน
เออเออเออ
เรามีเวลาเจ็ดแปดนาทีนะเว้ย
แมว
มึงจะเดินตามกูทำเชี่ยอะไรมึงก็ไปห้องอื่น
ยืนยันไงถ้ามึงโป้งแล้วแบบถ้ามึงเพ้ออ่ะกูต้องยืนยันให้มึงนะเว้ย
อ่าเน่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 ผมมีที่ของผมแล้วผมบอกเลยว่าเนียนมาก
อืมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเหลือสองนาทีสุดท้ายไหมค่อยใบ
ฉันเห็นนายนะสิงโต
เออได้
อ่ะฮะ
โอ้เอ้าไอ้เชี่ยประตูไม่ ทะลุได้
เอ้า
เฮ้ยมันอยู่ห้องไหนวะ
ฉันรู้ที่ซ่อนนายนะสิงโต
ฮะ
ม่านกูรู้
ไม่ไม่
ฉันอยู่กับนายยังไงล่ะ
ฮะอยู่ไหน
อยู่ไหนกันวะ
<laughs>
อยู่ไหน
มองไม่เห็นกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมันอยู่ใกล้ๆกัน
มันต้องอยู่ห้องนี้เปล่า
เฮ้ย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 กำแพงพังกำแพงพังเฮ้ย
ไอ้มอน
ไหน
เบน
เสียงหลงเลย
เบนกำแพงพังเบน
ไหน อะไรกันอะ
แพง
ว่าของเราอะไรเนี่ย
เสียงพี่เบนทำไมเป็นงั้นวะ
มึงเล่นอะไรกันข้างเนี่ย
ว่ามันเหลือห้านาทีแล้ว
ทำไมเสียง
มันคงไม่มี อ้าวไอ้เชี่ยไอ้เด็กเชี่ย
กำแพงพัง
ไม่เห็นกู
โป้งไอ้ดิวไม่ต้องเลยสัส
เหลือเวลาห้านาทีครึ่งแล้วนะครับ
มึงไม่น่าแอบได้
พี่จะยอมเป็นอีกรอบปะเล่า
ไม่ยอมเมื่อกี้กูเห็นสิงโตกับอันนี้แวบๆมันไปไหนสักที่หนึ่งอะกูเห็นแวบๆอะ
ฮะฮะ
ห้องนี้หรือเปล่าห้องนี้หรือเปล่า
ใครใครใครสิงพุงสิงโต
ไอเบนมันซ่อนอยู่ข้างในแล้วเหรอ
เฮ้ยด่านฟ้าเคลียร์
กูว่าน่าจะห้องวิไม่ใช่
อยู่ข้างในกล่อง
อ้าว
ในกล่อง เอาอันนี้ไม่ไอ้ฟ้านี่หว่าไม่ใช่ไม่ใช่
มัน
ไอเด็กฝ้าไอ้ฝ้าไอ้เหี้ยเด็กที่มามึงออกมาเลย มึงมุกเหี้ยอะไรโป้ไอ้ฝ้า
แล้ว
เทวดำไม่จ้ามาถึงสุดตรงนี้ไม่เจอเลยห้องน้ำไม่มีเลย
พูดขนาดนี้กูต้องไปแล้วแหละ มึงพูดอย่างเงี้ย ว่าน้ำผู้หญิงว่าน้ำผู้ชาย
แป้ง แป้งแป้งแป้ง
ห้องน้ำตรงกลาง
กลางไหนวะ
น้องแป้งมาไหนอะน้องแป้งมีปืนไหม
เฮ้ยเสียงอะไรมันกึกกักกึกกักเดี๋ยวกูตรวจห้องนี้ให้
ไม่เจอไม่เจอ
เสียงอะไรมันกึกกักกึกกักลึกกึกกัก
เฮ้ย
อันนี้ก็เดินมาซ่อนอีกทำไมเนี่ย
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร
อาโป้งแป้ง
เฮ้ยเหลือคน
เออ
เมื่อกี้
เอาแป้งโดนแล้วเหรอ
เดียวแล้วอ่ะ
เห็น
มันไม่ได้
แป้งโดน
แวบๆ
อยู่ที่นี่
แล้วเหรอ
มันไม่ได้อยู่ที่นี่
เฮ้ยเทมอยู่ไหนก็ไม่รู้พี่หนูจำไม่ได้อ่ะ
มอนมา
ไม่มีไม่มีไม่มี
เสียง
แป้งโดน
มอนไปไหน
แปลกๆกูว่า
แล้วเหรอ
เนี่ย
อยู่แถวเนี้ยกูว่าอยู่แถวเนี้ย
ไม่มีไม่มีไม่มี
เฮ้ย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 
ไม่มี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 
กูว่าต้องอยู่แถวเนี้ย
ไม่มีไม่มี
ไม่มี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 
ไม่มีเบนไม่มี
เอาอ่ะ
ไม่มีพี่
เบนเบนไม่มีไม่มี
ห้องนี้ไม่มีห้องนี้ไม่มีห้องนี้ไม่มีอย่าเข้าอย่าเข้าอย่าเข้า
เฮ้ยเดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยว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 ก่อนแป้งโดนแล้วเหรอ
โดนแล้วโดนแล้ว
แล้ว
เอ้ยอะไรวะ
ห้องเซิร์ฟเวอร์
ไอ้เทมอยู่ไหนไม่รู้พี่หนูจำไม่ได
อันนี้ห้องนี้มันเปิดไม่ได้ไม่ใช่เหรอ้
ไม่รู้พี่
ไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่มี
ไม่มี
เห็นละ
ไม่มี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 
โป้ไอเดมไม่ตัด อยู่ในถังก็ได้
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีก็เจียแล้วหัวไม่โผล่ขนาดนั้น
ไม่มี
โอ้
นึกว่าดาบไม่กวดไปไปมันดูกล้องวงจรปิดได้นะเว้ย
แม่งเอ้ย ไม่ปล่อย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 
ไม่ปล่อย อะไรล่ะ
ไม่ปล่อยไม่ปล่อย
ไปละมันดูกล้องวงจรปิด
พี่นะผมพี่
ต้องที่นี้ต้องออกจากธรรมชาติ
แม่ง
จะเต้นหน้ากล้อง
สายธรรมชาติ
เดี๋ยวมึงโดนเดี๋ยวมึงโดน
เราเรา
เชี่ยละแอบอะไรดูวะใครมีที่ดีๆบ้างกูไปแอบด้วย
ไม่ไม่มีเหรอพี่
มึงไป
เฮ้ยพี่นิวปล่อย
นี่
มึงไปเต้นหน้ากล้องกันดูเวลาแอบเหลือยี่สิบวิเนี่ย
ผม ปล่อยผม พี่เอาพี่นิวออกไปพี่นิวเขา ทำอนาจารผม
กบฏ กบฏ
กระบวน
แอบดีๆเวลาจะหมดแล้วนะ
เฮ้ยเดี๋ยว
ไอ้เบนซ์ไปเข้าไปในห้องแฟ้มทำไมอะ
กูหาพ่อ
<laughs>
เวลาจะหมดแล้วนะ
ไอ้เชี่ยเอาเวลาหมดแล้วอุ้ย แป้งนะ
Seeker depart.
เวลาหมดแล้ว ออกนะออกไปหาน่ะ
เออ
เออตอนนี้ผมกำลัง
แป้งแอบบินขึ้นไปชั้นบนนะนะ แป้งมีปีก
เอ้ย
ตอนนี้ผมกำลังแบบว่านอนแบบสบายใจอ่ะ
แม่งอย่าเผาคนอื่นดินิวถ้ามึงเผาคนอื่นคนอื่นเวลาโดนจับได้มึงก็โดนอ่ะ
เขาได้ยิน
ตรงนี้แอร์เย็นมาก
เสียงอะไรก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กในห้องนะ
ไอ้เบนเว้ยมึงลงไปชั้นใต้ดินไปทำอะไรปะ
เอ้ยอย่ามาบอกดิ
พี่แมนอยู่ในห้องน้ำทำอะไรอะ
ชี
เฮ้ย ทำไมตู้แฟบมันมีแขนวะ
ล็อกเกอร์มีแขน
เสียงใครเดินตุ๊บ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 
โป้งเบน
มันอย่าบอกนะว่ากูโดนคนแรก
อีกแล้วเหรอ
มึงไงแหละ
อะไรวะ
เดี๋ยว
ไอ้
โคตรอ่อนเลย
ตู้ล็อกเกอร์มีแขนวะ
เหี้ย มันแอบไม่มิดอะล็อกเกอร์มีแขนอะ
เฮ้ยเบนตรงนี้มันเปิดได้เว้ยโคตรเนียนเลยดูดิ
ใช่เหรอ
เออ
โอ้โห
มันต้องไปเช็คเนี่ย
โคตรดีเลย
จิ๊บ
มันคงไม่ยังไม่มีคนรู้หรอกมอนเชื่อกูเก็บไว้ก่อน
เออ
แอร์เย็นมากเดี๋ยวผมได้เลย
ผมใบ้เลยว่านุ่มนิ่ม
โซฟามีตูดไอ้เหี้ย
เฮ้ยพี่
จับมันเบน
บ้าน
มันคือหมอน
บ้านห้องโถงก็บ้านห้องเล่นเกมอะมาดิดิ
มันคือหมอนพี่
เนี่ย
ไหนวะ
โซฟาพ่อมีตูด
มันคือหมอน
กูเดินผ่านไปได้ไงวะเนี่ย
เออ มึงอะควรเจอตัวนี้ก่อนตัวแรกนะ
คือหมอน <chuckles> มันคือหมอนต่างหากพี่พี่ไม่เข้าใจ
เดินมาไม่ได้สังเกต
อุ้ย
ไอ้ป้า
นี่
อู้ทำงานเดี๋ยวออกมาดิ หม่อนมึงมึงหาไม่พวกนี้ไม่เจอได้ไงมันอยู่ข้างในเนี่ย มีคนอู้ทำงานกูไปแจ้ง
เฮ้ย
แจ้ง
หัวหน้า
จบแล้วเหลือใครเหลือแป้งกับนิว
เลยใช่ไหม
กูว่าอยู่
อืม
ได้แล้วน้องแป้งช่วยด้วย
ที่เดิม ไหนวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
อยู่ไหนกันอ่ะ
ไหนไหนเจอแล้วเหรอ
พยายามตามหาอยู่
จับจับจับ
ไม่ในชีวิตไม่เคยเห็นสิงโตปีน
ไหน
อ้า
กระจก
อ้าว
ไหน
แป้งโดนแล้วเหรอ
ยังพี
ไม่มี
เฮ้ยอยู่ไหนกันน่ะ
่
ครับ
โดนได้ไง
เดินผ่าน
นี่ไงแป้งเนี่ย
แป้งอย่าโดนนะ
กูทำงานเล่นเฟซบุ๊กอยู่เนี่ยโป้งแป้ง
โอ้นั่งทำงาน
กูว่าดิวต้องมาอยู่ในนี้
เอาง่ายๆนะ
อ่ะ
อีสกรีน
เฮ้ย
เฮ้ย
แอบ
โอ้โห
แอบบอกห้องดีนะ
มันมีที่แอบตรงไหนวะห้องเนี้ย
ผมเพิ่งเดินผ่านไปเมื่อกี้ ด้านหลังเหรอ ด้านหลังแน่เลย
แอบไม่ได้ตรงเนี้ย
One minute left.
แอบไม่ได้
ไม่ได้
เหลือหนึ่งนาทีแล้วเหลือหนึ่งนาทีแล้ว
ไม่ได้ green screen มีกี่ห้องวะ
มีสกิน เฮ้ย เดี๋ยว
ไหน โอ้โห
ไอ้บ้
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
า
เฮ้ยโห
โอ้
โอ้โห ลึกล้ำ โอ้โห
เฮ
ล้ำลึก
ียจีเนียส
โอ้โห
ใครเป็นไอ้เบนเป็นเหรอ
เอกดุกเด็กกระดุกกระดิก
ไม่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 
ใช่กูเป็นกูโดนคนแรกมึงอะบอกห้องเก็บเอกสารกูโดน
กระดุกกระดิก
ยำยำยำเราเดินพร้อมกันเลยนะเนี่ย
อ่ะ ไม่บอกไม่บอกกฎเหรอว่าห้ามซ่อนด้านหน้า
กระดิก ไอ้ตรงนี้ไม่อยู่ตรงนี้อยู่ไม่ได้
ซ่อนได้ซ่อนได้แต่ห้ามซ่อนที่ที่ที่กูแอบอะ
ไอ้
นี่ล่ะนี่ล่ะ
อันนี้อยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้
กูกูบอกตามความจริงนะม่อนมึงไม่เห็นกล้องเหรอว่ากล้องมันเห็นตรงหน้า
ไอ้เหี้ยมึงดูตรงนี้อยู่เหรอวะจบแล้วไอ้เหี้ย
มันจะแดงแดงมอน
อยู่ไหนอยู่ไหน
โอ้มันแดงอยู่เหรอ
ไหนไหน
แป๊บแป๊บแป๊บ
Twenty seconds left.
รอด้วย
ไอ้
มันจับตาดูเราทุกฝีก้าวเลยวะเดี๋ยว
ยิงโตไม่มาด้วยกันเหรอ
ฟ้ามึงดุกดิกอ่ะ
ตำรวจเราเนียนไหม
ต้องเนียนสุดๆเรากลายเป็นตู้เกมไปแล้ว
เฮ้ยพี่ลองแบบปรับมุมกล้องดีๆเราเห็นพวกเราข้างในด้วยนะเว้ย
ฟ้ามึงดุกดิก ฟ้ามึงดุกดิกอ่ะ
ไอ้นิวออกมาเลย
ไอ้
ลงฟ้าโป้งมีขาไว้ไง เพราะว่า
คือว่าตรงนี้คือที่ที่ปลอดภัยที่สุด
ไม่ปลอดภัยเลยโป้งไอ้นิว
ไอ้ทีมขอไข่ ขอไข่ มือลั่นตกใจ
นิวดูคนแรก ไปช่วยหมาเลยเมื่อกี้มันกุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บห้องนี้เว้ยนิวห้องกินสกีอะ
เฮ้ย
ไม่มี
ล่ะ
ไม่มีพี
ห้องนั้นแหละ
่
มันมีคนจะซ่อนเนียน
เฮ้ย พี่ว่าเราพังแขนหลุด
อะไรคือแขนหลุดวะ
มีแขนโผล่
พี่แป้งบินไม่ได้แล้วแขนขาดข้าง
พี่อย่าเดินดิพี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
่
เดี๋ยว
พี่มันจะเห็นหัวพี่อะ
กูว่าแล้วมันต้องมีอะไรสักอย่างไอ้นี่แน่นอนแล้วก็ดึงติดแล้วไม่รู้
ๆซ้ายซ้ายซ้ายอยู่ข้างใน
นี่เท่าไหร่กันแล้วเนี่ยนี่โดนนี่ใครโดนใครโดนบ้างแล้วเนี่ยใครโดนบ้างแล้ว
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยถ้ามันถ้ามันไม่เห็นหน้าเรามันโป้ไม่ได้ไงแป้ง
พี่พี่พี่โดนพี่โดน
ใช่ใช่พี่เขาไม่เห็นหรอก
ไม่เห็นหน้าเราโป้งไม่ได้แป้งอาบโป้งแป้ง
ไอพี่หนูอาจจะแอบที่อื่นกับหนูปั่นพี่เปล่า
เออ
เออออกมาเถอะแป้ง
คุณตำรวจ
โดนทั้งแก๊งเลยเจี๊ย
อยู่เดี๋ยวนั้นเลยเหรอ
เออห้องกินสกี
อุตส่าห์มาหาในห้องน้ำ
เหลือใครเนี่ยเหลือเหลือเหลือฝ้าไอเทม
เฮ้ยใครเดิน กูอยู่เลย
ตามไปจับตามไปจับมันตามไปจับมัน
ป้อยเลย
เฮ้ยแป้งจะจับมันไอ้แป้ง
แล้วกูจะออกยังไงเนี่ยชิบหายละ
พี่เห็น <laughs> พี่กายเลย
ไหนวะ
อย่าอย่าเข้ามาอย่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 า
โป้ไอ้บ้า <laughs> นอนที่เดิมเลย
โอ้โห
เจนี่แอบอู้งาน เกือบหาไม่เจอ
นอนอยู่ใต้ ไม่ออกไม่ออกนี่นี่
อ่ารอบนี้นิวเป็น
ไม่ออก
มึงจะมาบังทับเจียแล้วเวลามันทอดก็มีน้อยอยู่แล้ว
ไม่ออก <laughs> ไม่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 
โอ้ยไม่มีที่แอบแล้วเวลาจะหมดแล้ว
Seeker depart.
แอบไม่ได้แบกเลย
แบบนี้เกี่ยวกับแป้งเหรอ เรากำลังเดินไปหาพวกนายได้ยินเสียงกระโดดแล้วหรือเปล่า
เออเห็นอยู่
เห็นเลยอ่ะ เห็นเลยอ่ะ
ล้อเล่นล้อเล่น
นะครับมาดู เป็นเป็นมุมแบบ
อาจจะสองนาทีละต้องเริ่มใบ้ละอ่าเริ่มใบ้กัน
ทุกคน
อยู่ในถังขยะ
<laughs> อันนี้ใบบอกว่าอยู่ในไหนเลยอ่ะ
เออ
ไอ้เหี้ย
ถังขยะมีเยอะอยู่นะ
โอ้ มึงบอกอย่างนี้กูก็อยู่ในถังขยะเหมือนกัน โคตรเหี้ยเลย
ก็อยู่เราอยู่ก็อยู่ในถังขยะกันหมดเลยไม่ใช่เหรอพี่
เดี๋ยว ไอ้พวกมึงไม่เท่าไหร่แป้งอยู่ไหนเนี่ยแป้งเนียนเลยเนี่ย
หนู
ไม่แล้ว
หาอยู่
ฉันเจอนายแล้วน่ะไอ้เบนโป้งออกมา
ถังขยะกูไม่
ไอเวนไอ้บ้านไม่ได้บอกเลย
กูไม่รู้ว่ามึงอยู่ไหนถังขยะ
เฮ้ยมีใครอยู่เปล่าครับ
เนี่ยเจอแล้ว
มีใครอยู่เปล่าครับ
ไม่เจอเหรอ เจอเหรอ
ใช่
ครบเลยครบแล้วเหรอ
เจอเหรอ
ครบแล้ว โอเค รอบนี้เทมเป็น
เงี้ยว
หาที่แอบอะ เฮ้ยมันไม่ดูกล้องเลยวะ
มันของพี่
ผมดูกล้องผมดูกล้อง
มันดูกล้องดูกล้องด้านหน้าอยู่ดูกล้อง
มันมาดูกล้อง
จ้าเอ
ด้านหน้าอยู่
ดูกล้องน้าอยู่
๋
ดูกล้องหน้าอยู่เราต้องเข้าบ้านไปกันให้หมดก่อน
กล้องไหนวะ
นี่กล้องนี่กล้องนี่กล้องแอบใต้กล้อง
แอบใต้กล้อง
อืมอยู่ไหนกันนะ
<laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยลิง เฮ้ยลิงผมเห็นลิง
พี่มัน
เห็นกูไหม
เราจะเจอที่แบบไม่ได้คาดหมายเหรอ
ไม่เห็นพี่ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นละ
ไม่เห็นก็เชียแล้วยิ้มอย่างนั้นอ่ะ
แขนโล
สวยพี่มัน
ไม่เห็นไม่เห็นจริงไม่เห็นจริงอ้าวเนี่ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเนี่ยเห็นแล้ว
ใช่เหรอ
เออ
อันนี้เห็นไหม
ไม่เห็นไม่เห็นเลย สิบวิแล้วนะสิบวิแล้วนะ สิบวิแล้วนะสิบวิแล้วนะ
พี่มันไม่ได้
เออเฮ้ย
พี่พี่มันเอาจนได้
Seeker depart.
เอาจนได้
เอาตรงนะกูว่ากูเป็นอีกรอบแหละ
อืม
พี่บอลถ้าผมโดนเจอพี่บอลก็โดนเจอ
อืม
เอ้เราจะ
อืม
ผมจะดูแลพี่อย่างดี
ดมดมกลิ่นดมกลิ่นอืมอืมอืม อืม
หนึ่งตัวต้องดมกลิ่น ใช่ใช่ใช่
อืม
เป็นหมาหรือเป็นสิงโตเนี่ยไอ้สัส
อืม
สิงโตสิงโตต้องดมกลิ่นแต่ว่าลิงแม่งเสือกขี้ไปโคตรเยอะเลย เกี่ยวอะไรมา
นั่นเลยพี่ <laughs> เสร็จกูหนึ่งคนไอ้ตำรวจ <laughs> ใครใครอยู่ในนี้ใครอยู่ในนี้
บ้าเอ้ย
ตำรวจ ออกมาตำรวจ ตำรวจช่วยหน่อยช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อยช่วยช่วยกันหน่อยพี่ช่วยช่วยกันหน่อย
เรื่องการค้นบ้านเนี่ยนะไว้ใจพี่ได้เลย
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
พี่เนี่ยค้นประจำตอนเจ้าของบ้านไม่อยู่
ไอ้จริงเปล่าจริงเปล่าจริงเปล่า
พี่เป็นตำรวจหรือพี่เป็นโจรเนี่ย
<laughs>
ตำรวจตำรวจ
อ๋อ
ก่อนถ้ามึงเห็น
ไอ้
พี่
กูมึงมึงอย่าเพิ่งนะกูไป
มึงอยู่ไหนวะ
เฮ้ยอยู่ไหนกัน
เห็นตัวเปิดลิ้นชักอะ
ลิ้นชงลิ้นชักนี่แหละผมว่าที่
แอบเนียนๆแอบเนียน
แอร์อย่างเย็นเลย
อืม มันแบบว่าโบบานอ่ะโบบานอ่ะมันมันมัน
โอ้โห
ผมอยู่ข้างในไม่ได้
ปบานอ่ะ
เดี๋ยวควันมันฟุ้ง
เฮ้ยมึงอาจจะอยู่ในในที่อื่นก็ได้
ๆไม่มีที่ระบายอากาศ
ไม่มีที่ระบายอากาศกัน
แล้วในตู้เย็นล่ะในตู้เย็นล่ะมีใครไหมไม่มีอ่ะ
สบาย
เฮ้ยมันอยู่แถวเนี่ยผมได้กลิ่นผมได้กลิ่นมันกลิ่นมันแรงมาก
ไอ้ตู้นี้
ไม่มีพี่พี่ตดไว้ตรงนั้นน่ะ
มิดดิ
อืมอืม
มันเป็นซ่อนตู้มิดแหละ
เฮ้ย จริงเหรอ
เฮ้ย เขา Impossible หรือเปล่าพี่ <chuckles>
ไอ้ ในห้องเก็บหลักฐานนี่มีคนเคยเข้ามา
หาให้เจอนะ
มีคนเคยอยู่ในห้องหลักฐาน
แป้งเงียบไปเลยแป้งอยู่ไหน
ฮะอ๋อพี่หนูกำลังตั้งใจทำภารกิจบางอย่างอยู่
อืม ปีนอยู่ <chuckles>
ไปซ่อมแอร์ด้านบนมันเนี่ย
<laughs> บ้าเหรอ
ช่างแอร์
เฮ้ยเฮ้ย
พี่อย่าคิดมากนะ
เฮ้ย อยู่ไหนกันเนี่ยอยู่ไหนกัน
แป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาไปทางอื่นก่อน
แป๊บนึงอย่าเพิ่งมาเลย
ฮัลโหลเราไม่เรา
ชัดเจนทั้งสอง
ใบหน่อยใบหน่อยใบหน่อย
เฮ้ย
เกมนี้มันมีหมอนกับผ้าห่มไหมพี่นอนรอได้ไหมเนี่ย
ไปไป เฮ้ย
เฮ้ย
กูอยู่ชั้นสูง
กูก็อยู่ชั้นสูง
อยู่
เฮ้ย
ผมก็อยู่ชั้นสูง
ที่อึดอัด
<chuckles>
พี่อยู่ชั้นสูงที่ทุกคนจะมองเห็นคือต้องขึ้นชั้นสูงก่อนถึงจะมอง
เอาจริงเหรอ เอาจริงเหรอ
เฮ้ย ผมเห็นหมีขาวเดินผ่าน
เฮ้ยไอ้นกน้อย
ต้องขึ้นชั้นสูงก่อนนะ
โป่งแป้งโป่ง
ต้องเป็นด้วยเหรอ
เจอแป้งเจอแป้ง
ไอเนี่ย
โผล่หน้าพอดีเลย
ดมกลิ่น
ฝ้าไหนฝ้าโอ้ฝ้าเนียน
กลิ่นมันแรงมากว่ะ
พี่พี่ทำลายความมุ่งมั่นของหนู
มากเลยว่ะ
ไปได้ยังไงอ่ะ
แถวนี้กลิ่น กลิ่นมันแรงมากว่ะ
ใช่ พี่ พี่มีอะไรจะสารภาพ
เก่งเกิน
เข้าชิบหายเลย
พี่มีอะไรจะสารภาพ
ว่าไงพี่
สารภาพเลยพี่นิว
เอาตรงก็มึงไม่โป่งกูไม่ไปอ่ะกูบอกเลย
เอาโป้งโป้งโป้งเอาโป้งโป้งโป้งก็ได้โป้งก็ได้พระเจ้าช่วย
พี่มีอะไรจะสารภาพ พี่
มึงอยากรู้ว่าไอ้ฝ้ายอยู่ไหน
พี่
อยู่ไหน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อยู่ใกล้กูเนี่ยอ่ะกูบอกเลยอยู่ใกล้กูเนี่ยมึงหาเองอ่ะ
อยู่ไหน อยู่ใกล้อ่ะใกล้
พี่มีอะไรจะสารภาพ
อ่ะ
ว่าไงพี่
ทุกคน
ใกล้ไหนอะพี่ผมไม่เห็นไม่เจอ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 
พี่เห็นแป้ง แต่แป้งไม่เห็นพี่
เฮ้ย
ไอพี่
โป้ไอ้ป้า เหลือใคร
ใบหน่อยใบหน่อยเฮ้ยยังไม่ได้ใบเราเลย
เราโดนเจอตั้งนานแล้ว
แปลกแปลกดิ
เอาเหรอ
ดูแลกันท่านสมาชิก
พี่รู้ไหมว่าพอหนูขึ้นมาถึงอะพี่ม่อนเงยหน้าพอดีอะ
โอ้โห
เหี้ยเลย
เอาเจอแล้วกูเจอแล้ว
นะ
เจอแล้ว
ไม่นิว
yes yes กูไม่ได้เป็น
โอ้ ยเชี่ย เจอนาทีสุดวินาทีสุดท้ายพอดี
อา
กูไม่ได้เป็น
มารอบนี้มอนเป็นนะครับมีที่ไหนที่ไหนบ้างอยากรู้อ่ะ
งำงำ
ฉันเห็นทุกอย่างฉันติดโกโปรบนหัวนาย
กดโบ
โกจัด
โอ้โฮ โอ้โฮ
ฉันจะขึ้นชั้นสอง
แอบถ่าย
อืม
ฉันใบ้ไปแล้วตั้งแต่ต้นเกมแล้วนะ
ผมจะขึ้นชั้นสี่
ใครตามฉันมาเนี่ย
อยู่ด้วยดิจิ๊บ
อยู่ด้วยก็ขึ้นมา
มันเต้นอะไรที
เนี่ย อะตรงเนี้ย
นี่นี่เขา work เขา work นี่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 
พี่เอาคนเนียนเหรอ
โอ้ได้อยู่เชื่อพี่
เป็นแบบชัดเจน
อยู่แถวๆนี้แหละ
<chuckles>
ไปไปหน่อยครับหาไม่เจอแล้ว
แป๊บนึงดิ กำลังมัดผมอยู่กำลังมัดผมอยู่
ถ้าเป็นยาตดนะ
ก ก ก กล่องเต็มเลย
อยู่ด้วยกันกันหมดนะเหม็นหมดเลยนะ
พี่พี่พี่มอน พี่เห็นห้องที่มีตู้เกมปะ
อาโมกุส
เออ
เฮ้ย ไม่มีอะไร
เอา
<laughs>
แป้งเกรงเหมือนพี่
พี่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 มอนพี่มอนพี่มอน
เห็นฉากที่กำลังมองมาไหม
เฮีย ตกตึก
เอ้ามึงไปบอกทำเชี่ยเลย
เอา
เงียบไปก็มีใครรู้เนี่ย
แมวบอกเฉยเลยพี่พี่นิว
มอนอย่าเพิ่งมานะมอนอย่าเพิ่งมานะ
โดนแด่มึงอะ
มารับมารับมารับ
มารับมารับ
มารับ เราเนียนใช่ไหมแป้ง
เดี๋ยวผมให้สี่ลังเลยพี่
ใช่พี่ โคตรเนียนเลย
บอกแล้วเนียน
ผมต้องชนะอันนี้
อืมตรงไหนวะพี่
เนี่ยเสียง
เนียนแหละ
เอา
ถ้าไม่เนียนเขาคงเจอแล้วแหละ
แม่
ด้วยพลังแห่ง ธานอส
อุ้ย
นิวรู้แหล่งว่า
เอ้าแป้งหาย
ด้วยพลังแห่งจันทรา
เจอแหล่งว่า
จะลงทัณฑ์แกเอง <chuckles>
แป้งไปไหนอะ
นั่นเนี่ยห้องนั้นเนี่ย
เกมมันอัปเดตแล้วมันเด้งหลุดไอ้เฮีย
เอาแป้งหลุดแป้งไป
เอา
แป้ง
ชิบหาย
หายไปต่อหน้าต่อตากูเลย
ห้องไหน ห้องไหน
ด้วยพลังแห่งธานอส
ห้องเกมห้องเกมไปดูแล้วเหรอห้องเกมไปดูแล้วเหรอ
ไม่นะเธอทิ้งฉันอยู่คนเดียว
เออห้องเกมอ่ะ
ของกิน
พ่อมึงสิงโต มึงยังไม่โดนไม่ใช่เหรอ
นาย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 
ใช่ผมยังไม่โดนเลยพี่
เดินชิวเลยเวน
หนึ่งนาทียี่สิบหกวิ
ใครเรียกพี่ เฮ้ยมุ้ย
<laughs> ไม่เจอว่ะอ๋อนั่นไง <laughs> นั่นไงพี่มอน
เดี๋ยวได้อะไรดำๆวะ
ทิกเกอร์
เจอกูแล้ว
ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล ยี่สิบวินะยี่สิบวินะ
ใช้วิชาใช้วิชาดั้งเดิม ต้องใช้วิชาดั้งเดิม
อุ้ย ใช่ใช่ไปไปไปเข้าไปเบนเข้าไปเข้าไปเข้าไป
เข้าไปไหนวะ
ห้าสี่
หายไปไหน
สาม
เออ
สอง หนึ่ง
Seeker depart.
จะไปแล้วนะจะไปแล้วนะจะไปแล้วนะ
Secret Part
เฮ้ยผมรู้แล้วจะไปแอบไหน
แป้ง รีบลุกขึ้นมาแล้วมาช่วยกันหาเร็ว
แป้งโดนแล้วเหรออย่าบอกนะว่าแป้งเห็นพี่แล้ว
มาเร็ว อย่านอน อย่านอนจุกปุ๊ก
แป้งเห็นตอนที่มึงกำลังซ่อนอ่ะ
ใช่เหรอ
สวยเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่แป้งเห็นอะไม่ใช่แป้งเห็นแต่ผมเห็นนี่แหละ
เออ สวยแล้ว
ไหนกูไม่ใช่เห็นกู มึงเห็นมึงเห็นอะไรมึงเห็นอะไร
เห็นเย็นเห็นลิงเย็นในเยลลี่
เข้าไปได้ไงปะ
คือคือพี่ไม่เห็นเหรอว่ากล้องแม่งกล้องแม่งบอกอยู่อะ
อ้าวก็กูเห็นไฟแดงอยู่ตรงนู้นอ่ะ มาละ หมดเวลา
เฮ้ย
ใครบ้ามันปีนขึ้นไปบนไอ้นี่เนี่ยแอร์เนี่ย
อาจจะมีคนแอบ
บ้าไปต่ออยู่แอร์ได้ไง
ที่เดียวกับพวกเราก็ได้พี่
ใครเอาตัวไปซ่อนบนแอร์เนี่ยบ้าเปล่าทำไม่ได้แป้งชัวร์
แอบเลยเครื่องเซิร์ฟเวอร์บ้าเปล่า
แป้งเงียบๆเงี้ยกำลังเตรียมการอะไรอยู่สักอย่าง
มึงอยู่ด้วยกันเหรอ
โอ้ my god
ขำอะไรกันนะขำอะไรกันนะ
โอ้กันมา
ไม่รู้ขำ
เดี๋ยวถ้าถ้ากล้องกูไม่
อ่ะ อ่ะขำอะไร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 ฮะ
ถ้ากูกล้องกูไม่ขึ้นไปข้างบนนะ
ฮะฮะ ฮะลิงลิงขำอะไรลิงลิงขำอะไร
กำมึงเนี่ย ลงมา รอบนี้นิวเป็นนะครับ
โอเคโอเคโอเค่
ใช
โอเค ตอนนี้ทุกคนกำลังซ่อน
โอเคก็ได้ก็ได้ก็ได้
เออที่แบบที่
ก็ได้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 เปลี่ยนที่ก็ได้เปลี่ยนที่ก็ได้
ไหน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  ไอ้แป้ง
แป้งโดนเหรอ
ไอ้แป้ง อยากเป็นใช่ไหม
โดนแล้วเหรอ
โป้ง
ไม่ใช่พี่
มาถึงโดนเลย
ไปหาคนอื่นดิ
ไอ้แป้งก็ว่าใครเดินผ่านหน้าต่างแซว
น้ำน้ำน้
อยู่ไหนกัน
เอ้ย
ไปอยู่ชั้นบนกันหมดก็ไม่ใช่เพราะว่าเห็น
บุ้ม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 
เดินมาแถวนี้กัน
อู้งาน
ำโอ้ยติดติดกล้องโอ้ย ติดอะไรวะ พี่ว่าไปเลยโป้ง
ฟงไข่
มาดิมาดิข้าปัดปากปิดปากข้าปิดปาก
ติดอะไรวะ ไม่ไอ้เด็กมันจะฆ่าหนู
ข้าปิดปาก
ข้า
เด็กมันจะฆ่าหนู มาเน่ช่วยหาเลยช่วยหา
อยู่ไหน
ไม่มี
เลย
ไม่มีค่าปิดปากเลย what the fuck
ชั้นบนเหรอ
เงียบ
ค่านี่ไม่ที่ไม่ใช่เงินเนี่ยนะค่าแบบ
ข้า
ฆาตกรรมอ่ะ
คิวเลอร์ เฮ้ย
ไหนอยู่ไหน
ให้พี่เป็นเงียบ
เม้มปากว่ะ
เฮ้ย
สองนาทีละอ่ะบายให้ กำลังนั่งอยู่
มันนั่งทำอะไรอยู่ชัวร์ นั่งทำอุปกรณ์หรือเปล่า
เฮ้ย
อะไรมันเล็ดๆออกมาตรงใบไม้เนี่ยครับนิดนึงฉันก็เห็นนะสิงโต
ไม่เธอไม่เห็นเธอเดินผ่านไปแล้วเราหัวเราะเธอก็เลยกลับมาดู เธอขี้หมูเธอขี้หมูเธอขี้หมู
นี่ ไปหาเลยไปหาเลยไปหาเลย
เธอขี้หมูเธอขี้หมูเธอขี้หมู
ไปหาเลยไปหาเลย
ไม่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 ไปไม่ไป
ไปหาเลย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 
ไม่ไปเราจะดูป่าเราจะดูป่าไม่ไปไม่ไป
ไม่ดูไม่ดูปลาไม่ดูปลาไปหาเลยไปหาเลย
จะดูป่าเราจะดูป่า
ไอ้ดูด้วยดูด้วยดิดูด้วย
อ่ะยอมยอมก็ได้ นั่งอยู่
อยู่ในห้องนั่งอยู่
นั่งอยู่เก้าอี้ไหนวะเก้าอี้เก้าอี้
ห้องใหญ่เปล่าเป็นห้องใหญ่เปล่า
อ่ะ กูเจอแล้ว
ไหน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 
ลิงนั้นเขาจะอยู่ใน
อ๋อไอ้เหี้ยโคตรเนียน
ลิงนั้นเขาจะอยู่กับธรรมชาติ
ลิง
เฮีย เทเว่
เนียนเนียนมากเลย
อยู่นี่ตั้งแต่ต้นตั้งแต่แป้งไปเจอไอ้บ้าแล้ว
เนียนมาก
What the fuck
เห็นทุกอย่างโอเคครับมาถึงท้ายคลิปแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับถ้าชอบก็ลองคอมเมนต์มานะครับคลิปนี้เป็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มากันแล้วกันนะไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ
ครับ
บ๊ายบาย
เจอกันจ้าบ๊ายบายวู้
บ๊ายบาย
ครับ
อ่า
อ้าว